ที่ทำให้ทุกคนต้องรอนานนะครับทุกคนก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ตอนที่ 2602 หานเซินทดสอบ ทำไมกระบวนการนี้ถึงดูคุ้นเคย นี่มันเป็นแนวคิดเกี่ยวกับคลาสเซตของคริสตัลไลเซอร์นี่ หานเซินมองไปที่ก็อดสปิริตทัสที่อยู่บนโต๊ะขณะที่ครุ่นคิดศิษย์ของปราสาทนภาทุกคนกำลังจ้องไปที่ก็อดสปิริตทัสพวกเขาไม่เชื่อว่าก็อดสปิริตทัสจะเปิดเผยข้อมูลที่พิเศษแบบนั้นได้จริงๆ ถ้าอนาคตของพวกเขาถูกตัดสินโดยแมลงตัวหนึ่ง แบบนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่พวกเขาจะฝึกต่อไป มันก็แค่แมลงตัวหนึ่ง มันจะตัดสินชะตากรรมของพวกเราได้ยังไง กระเรียนพันขนถาม เขาพูดขึ้นมาในสิ่งที่ทุกคนกำลังคิด ปี้ซียังคงดูไร้ความรู้สึกเหมือนทุกที เขามองไปที่กระเรียนพันขนและพูด ถึงมันจะไม่แม่นยำ 100% แต่โอกาสผิดพลาดของมันก็ต่ำมากๆ ถ้าพวกเจ้าไม่เชื่อข้า พวกเจ้าก็ลองทดสอบดูได้ พวกเราจะลองมันได้ยังไง กระเรียนพันขนถามขณะที่มองไปที่ด้วงเต่าก็อดสปิริตทัสที่มีขนาดเท่ากับเหรียญ ปี้ซีไม่ได้พูดอะไร เขายื่นมือออกไปเพื่อแตะก็อดสปิริตทัสร่างกายของก็อดสปิริตทัสนั้นสั่นไหว หลังจากนั้นมันก็คลานกลับเข้าไปในเปลือกก่อนหน้านี้ เมื่อมันพาตัวเองกลับเข้าไปในเปลือก เมื่อพาตัวเองกลับเข้าไปข้างใน เปลือกเพื่อประกอบตัวเองทีละชั้นทีละชั้น ถ้าพวกเขาไม่ได้เห็นมันกับตาตัวเอง พวกเขาก็คงจะไม่คิดว่าแมลงตัวนั้นจะมีเปลือกอยู่9ชั้น หลังจากนั้นปี้ซีก็พูดขึ้นมา มอบหยดเลือดให้กับข้า มันจะดื่มเลือดของเจ้าและลอกเปลือกตามคุณภาพยีนของเจ้า กระเรียนพันขนไม่ลังเล เขายื่นนิ้วมือออกมาและบีบหยดเลือดหยดหนึ่งลงไป เขาปล่อยให้ก็อดสปิริตทัสดื่มหยดเลือดนั้นเข้าไป แต่ในครั้งนี้ด้วงลอกเปลือกออกมาเพียงแค่7ชั้นเท่านั้น หลังจากนั้นมันก็หยุดเคลื่อนไหวและตกอยู่ในสภาพที่ดูเหนื่อยล้าอีกครั้ง พรสวรรค์ระดับ7เปลือก ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าไม่โชคร้ายเจ้าก็จะกลายเป็นระดับเทพเจ้า และบางทีอาจจะเป็นถึงขั้นมิวเทชันได้ ปี้ซีพูดด้วยขณะที่มองไปที่ก็อดสปิริตทัสบางทีเจ้าแมลงจะเหนื่อยล้าก็ได้นะ แล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่มันหยุดหลังจากที่ลอกเปลือกถึง7ชั้น หวินซูอี้พูดด้วยความเย้ยหยันเล็กน้อย ศิษย์ของปราสาทนภาเห็นด้วย พวกเขาต่างก็คลางแคลงใจในความเที่ยงตรงของก็อดสปิริตทัสปี้ซีหันไปมองเอ็กควิซิต เอ็กควิซิตพยักหน้าและยื่นนิ้วไปแตะบนหัวของก็อดสปิริตทัสก็อดสปิริตทัสสวมชั้นเปลือกเข้าไปอีกครั้ง หลังจากนั้นเอ็กควิซิตก็ป้อนเลือดของตัวเองให้กับก็อดสปิริตทัสขณะที่ทุกคนกำลังจับจ้องเจ้าแมลงก็เริ่มลอกเปลือกของมันออกมาอีกครั้ง มันลอกเปลือกได้ทั้งหมด9ชั้น ถ้าพวกเจ้ายังไม่เชื่อพวกเรา พวกเจ้าก็ลองดูด้วยตัวเอง ยีนของเผ่านภานั้นถือว่าดีเมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์ชั้นสูงส่วนใหญ่ พรสวรรค์ระดับ5เปลือกจะถูกพบได้มากที่สุด และมันไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะได้รับ7หรือ8เปลือก ระดับ9เปลือกนั้นถือว่าหาได้ยากมากๆ ในตอนนี้พวกเราได้ยืนยันเรียบร้อยแล้วว่าไผ่เดียวดายและอีซานซินนั้นมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก ปี้ซีพูด ศิษย์ของปราสาทนภายังคงไม่เชื่อ จู่ๆหวินซูอี้ก็พูดขึ้นมา มันเป็นเรื่องง่ายที่จะบอกว่าแมลงตัวนี้แม่นยำหรือไม่ ได้โปรดชี้แนะพวกเรา ปี้ซี่พูดขณะที่มองไปที่หวินซูอี้ศิษย์ของปราสาทนภาทั้งหมดก็มองไปที่หวินซูอี้เช่นกันหวินซูอี้มองไปที่ปี้ซี่และพูดอย่างมั่นใจ เจ้าบอกว่าไผ่เดียวดายมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือกอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ปี้ซีตอบ ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องง่ายหวินซูอี้พูดพร้อมกับหัวเราะ เธอมองไปที่หานเซินและพูดต่อ ถ้าไผ่เดียวดายมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก อาจารย์หานที่มีความสามารถทัดเทียมกับไผ่เดียวดายก็คงมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือกเช่นเดียวกัน เจ้าไม่เห็นด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่ใช่อาจารย์หานและไผ่เดียวดายมีพรสวรรค์ทัดเทียมกัน บางทีพวกเราควรจะให้อาจารย์หานทดสอบดู ศิษย์ของปราสาทนภาเห็นด้วย ชื่อเสียงของหานเซินในปราสาทนภานั้นไม่ได้น้อยไปกว่าไผ่เดียวดายและสิ่งที่เขาทำภายนอกปราสาทนภานั้นก็เหนือความคาดหมายของทุกๆคน เขาสามารถเอาชนะเหมิงเลี่ยของ Extreme King ได้ ถ้าแมลงตัวนี้บอกว่าหานเซินไม่มีพรสวรรค์ พวกเขาก็จะไม่เชื่อในความแม่นยำของมัน บางทีอาจจะไม่ ปี้ซีมองไปที่หานเซินและพูด ยีนของคริสตัลไลเซอร์นั้นมีข้อบกพร่องอยู่ พวกเขาแค่ก้าวหน้าโดยใช้สติปัญญาเท่านั้น พวกเขาไม่ได้ก้าวหน้าทางเผ่าพันธุ์ พวกเขาไม่ได้ก้าวข้ามเผ่าพันธุ์อื่นในด้านไหนๆ คนส่วนใหญ่ในเผ่าพันธุ์คริสตัลไลเซอร์เป็นแบบนั้น แม้แต่คนที่กลายพันธุ์ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากนัก พวกเขาจะทำให้ God Spirit Touch ลอกเปลือกได้แค่ 1-2 เปลือกเท่านั้น การจะทำให้มันลอกได้ถึง 3 เปลือกนั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆแล้ว การทำให้มันลอกเปลือกเพิ่ม 3 เปลือก ถือเป็นอะไรที่เยี่ยม ถ้าคริสตัลไลเซอร์ปกติมีพรสวรรค์ระดับ 6 เปลือก แบบนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่อาจารย์หานจะมีพรสวรรค์ระดับ 9 เปลือก หวินซูอี้พูด เผ่านภาเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูง คนปกติของเผ่าพันธุ์นภานั้นจะมีพรสวรรค์ระดับ 5 เปลือก แต่คริสตัลไลเซอร์นั้นไม่ใช่เผ่าพันธุ์ชั้นสูง คริสตัลไลเซอร์ปกติมีพรสวรรค์อยู่แค่ระดับ 2-3 เปลือกเท่านั้น เผ่าพันธุ์ของพวกเราเคยพบคริสตัลไลเซอร์หลายคน และทำการทดสอบพวกเขาโดย God Spirit Touch พรสวรรค์ระดับ 4 เปลือกนั้นถือว่าหาได้ยากมากๆ และข้าไม่เคยได้เห็นคริสตัลไลเซอร์คนไหนที่มีพรสวรรค์ระดับ 5 เปลือก ปี้ซี่พูด ถ้าอาจารย์หานทำการทดสอบและไม่ถูกแสดงว่าเป็นพรสวรรค์ระดับ 9 เปลือก นั่นก็พิสูจน์ได้ว่า God Spirit Touch นั้นไม่ได้แม่นยำ ใช่แล้วใช่แล้ว ด้วยความสามารถของอาจารย์หานน่ะ ถ้าเขาไม่ได้รับพรสวรรค์ระดับ 9 เปลือก นั่นก็หมายความว่าการประเมินของแมลงตัวนี้นะไม่ได้ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่อาจารย์หานน่ะไม่ได้รับพรสวรรค์ระดับ 9 เปลือกแล้วก็แบบนั้นการทดลองนี้ก็ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป พวกเขาบางคนไม่ได้สงสัยในความแม่นยำของ God Spirit Touch แต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับไผ่เดียวดาย ปี้ซี่ทำให้พวกเขาโกรธ ศิษย์ของปราสาทนภาจึงไม่ชอบใจปี้ซี่และเอ็กควิซิฟนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาตื่นเต้น ข้าบอกพวกเจ้าไม่ได้ว่ามันเป็นจริงหรือไม่ พวกเราจะได้เห็นมันหลังจากทดสอบ ปี้ซี่ยังคงไร้ความรู้สึก มันเหมือนกับว่าใบหน้าของเขากำลังสวมหน้ากากที่ไม่เคยขยับเขยื้อน หานเซินไม่อยากจะเข้าร่วมการทดสอบ เพราะมันไม่ใช่ธุระอะไรของเขา แต่ศิษย์ของปราสาทนภาขอร้องเขา ดังนั้นเขาจึงยืนขึ้นและเดินไปข้างหน้าปี้ซี่ ปี้ซี่ไม่ได้พูดอะไรมาก เขาแตะหัวของก็อดสปิริทัสเพื่อให้มันเก็บเปลือกทั้งหมดของมันกลับไป หลังจากนั้นเขาก็บอกหานเซิน มันพร้อมแล้ว ยีนของมนุษย์นั้นไม่เสถียร แม้แต่กลาสเซตของคริสตัลไลเซอร์ก็ยังบอกไม่ได้ ก็อดสปิริทัสนี้จะทำได้ไหมนะ หานเซินคิดกับตัวเอง หลังจากนั้นเขาก็หยดเลือดให้กับก็อดสปิริทัส ก็อดสปิริทัสดื่มเลือดของหานเซินเข้าไปในท้องของมัน ศิษย์ของปราสาทนภาจับจ้องไปที่ก็อดสปิริทัสอย่างตั้งใจ ปี้ซี่และเอ็กควิซิตก็มองไปที่ก็อดสปิริทัสเช่นกัน พวกเขาอยากจะเห็นว่าหานเซินมีพรสวรรค์ระดับกี่เปลือก ภายใต้สายตาของทุกคน ร่างกายของก็อดสปิริทัสก็เริ่มสั่นไหวขณะที่ประมวลผลเลือดที่มันดื่มเข้าไป ตอนที่ 2603 ศักยภาพยีนของหานเซิน หลังจากที่ร่างกายของก็อดสปิริทัสสั่นไหว มันก็เริ่มออกไปจากเปลือกแรกของมัน มันทิ้งเปลือกที่ว่างเปล่าเอาไว้เบื้องหลัง อาจารย์หานจะทำให้ก็อดสปิริทัสทิ้งเปลือกเอาไว้กี่เปลือกกันนะ มันยากจะบอกได้ ถ้าก็อดสปิริทัสแม่นยำจริงๆ แล้วก็บางทีพรสวรรค์ของอาจารย์หานอาจจะไม่สูงมากนัก มันเป็นความจริงที่ยีนของคริสตัลไลเซอร์นั้นมีข้อบกพร่องอยู่ ทุกคนพูดคุยกันในขณะที่ก็อดสปิริทัสลอกเปลือกชิ้นที่ 3 หลังจากนั้นมันก็ลอกเปลือกชิ้นที่ 4 ต่อ หานเซินตื่นเต้นกับเรื่องนี้ กลาสเซตนั้นไม่สามารถวิเคราะห์พรสวรรค์ของมนุษย์ได้ แต่ก็อดสปิริทัสนั้นดูเหมือนจะทำได้ เจ้าด้วงเต่าตัวนี้ทำการทดสอบได้ทุกระดับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ระดับไหนก็ตาม ขณะที่เกณฑ์การประเมินของกลาสเซตนั้นจะมีขีดจำกัดอยู่ที่ 5 ดาว ถ้าหากคนนั้นไม่ใช่ระดับเทพเจ้า แต่นั่นถือว่าดีมากแล้ว เพราะกลาสเซตนั้นวิเคราะห์ข้อมูลโดยเปรียบเทียบจากฐานข้อมูลเท่านั้น มันไม่ได้ทำการวิเคราะห์จากเลือดโดยตรง เหมือนอย่างที่ด้วงเต่าตัวนี้ทำ แว่นตานั้นเป็นเพียงแค่เครื่องมือสำหรับเด็ก เผ่าคริสตัลไลเซอร์นั้นคงจะต้องมีเครื่องมือที่ดีกว่านั้นอยู่ที่ไหนสักแห่ง ขณะที่หานเซินคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อดสปิริทัสก็ลอกเปลือกที่ 5 ของมัน มันยังคงลอกเปลือกอยู่ ดูเหมือนว่าพรสวรรค์ของอาจารย์หานจะสุดยอดจริงๆนั่นแหละกะเรียนพันขนกล่าวอย่างชื่นชมขณะที่มองดูก็อดสปิริทัสกำลังลอกเปลือกชิ้นที่ 7 ของมัน ทั้งปี้ซีและเอ็กควิซิบต่างก็ประหลาดใจ ศักยภาพยีนของคริสตัลไลเซอร์นั้นไม่ได้สูงอะไร มันถือว่าดีมากแล้วถ้าพวกเขามีพรสวรรค์ระดับ 4 เปลือก แต่ตอนนี้ก็อดสปิริทัสลอกเปลือกลอกไป 7 เปลือกแล้ว เขาต้องมีประสบการณ์กลายพันธุ์หลายครั้ง ถึงมีศักยภาพยีนที่สูงขนาดนี้ หลังจากที่ก็อดสปิริทัสลอกเปลือก ชั้นที่ 7 มันก็ยังคงลอกเปลือกต่อไป เขามีพรสวรรค์ระดับ7เปลือก เอ็กควิซิฟและปี้ซี่แปลกใจ เรื่องแบบนี้ควรจะเป็นไปไม่ได้ คริสตัลไลเซอร์ไม่ควรจะวิวัฒนาการได้มากถึงขนาดนั้น ถึงแม้ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าคนหนึ่งจะใส่ยีนระดับเทพเจ้าเข้าไปในร่างกายของคริสตัลไลเซอร์ มันก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าคริสตัลไลเซอร์ที่อ่อนแอจะมีพรสวรรค์ระดับ8เปลือก แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่จบลงเพียงแค่นั้น หลังจากที่ก็อดสปิริตทัชลอกเปลือกที่8ของมัน มันก็ยังคงสั่นไหว ดูเหมือนกับว่ามันกำลังรู้สึกคัน และนั่นเป็นเหตุผลที่มันยังลอกเปลือกออกไป เมื่อก็อดสปิริตทัชลอกเปลือกอีกชั้นศิษย์ของปราสาทนภาทุกคนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความปิติยินดี ดูเหมือนว่าแมลงตัวนี้จะแม่นยำจริงๆนั่นแหละ มันดีกว่าการที่ใครคนหนึ่งมาทำการตัดสินอย่างมั่วๆ ไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์หานถูกบอกว่าทัดเทียมกับฝ่ายเดียวดาย พรสวรรค์ของเขาสุดยอดจริงๆ อาจารย์หานเป็นอัจฉริยะ ถ้าเขาพยายามอย่างหนัก เขาก็จะเหนือกว่าเผ่าเวลิหายได้ พรสวรรค์ระดับ9เปลือกที่แท้ก็ไม่ได้หายากอะไร อาจารย์หานไปถึงระดับนั้นได้อย่างง่ายดาย เมื่อครู่เขาพูดว่ายังไงนะ เขาบอกว่าคริสตัลไลเซอร์มีพรสวรรค์ไม่ถึงระดับ9เปลือกอย่างนั้นเหรอ ศิษย์ของปราสาทนภาไม่ค่อยชอบใจปี้ซี่และเอ็กควิซิฟเนื่องจากการปฏิบัติของเผ่าเวลิไฮต่อไผ่เดียวดายและพวกเขาก็ไม่ปล่อยโอกาสแบบนี้ไปศิษย์ของปราสาทนภาที่เป็นระดับราชันและครึ่งเทพไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่ศิษย์คนอื่นนั้นเย้ยหยันเวลิไฮทั้งสองคนอย่างต่อเนื่อง แต่ปี้ซี่และเอ็กควิซิฟไม่ได้ให้ความสนใจอะไร พวกเขาแค่จ้องมองไปที่หานเซินและขมวดคิ้ว พรสวรรค์ของคริสตัลไลเซอร์ไม่มีทางถึงระดับ9เปลือกไปได้ นอกจากว่าหานเซินคนนี้จะไม่ใช่คริสตัลไลเซอร์ หรือไม่ยีนของเขาก็วิวัฒนาการเนื่องจากสถานการณ์พิเศษบางอย่าง นั่นเป็นหนทางเดียวที่เขาจะมีพรสวรรค์ระดับ9ดาว นั่นเป็นหนทางเดียวที่เขาจะมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร พวกเราก็ควรจะจับตามองหานเซินคนนี้เอาไว้ ปี้ซี่พูดอย่างจริงจัง เอ็กควิซิฟพยักหน้า พรสวรรค์ระดับ9เปลือกนั้น หาได้ยาก ข้าไม่คิดว่าจะได้เห็นผลลัพธ์นี้จากคริสตัลไลเซอร์คนหนึ่ง ถ้าเขาวิวัฒนาการ เขาก็ต้องได้รับการเสริมพลังที่พวกเราไม่อาจหยั่งถึงได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ยีนของเขามีศักยภาพถึงขนาดนี้ เอ็กควิซิฟไม่ได้สงสัยเรื่องที่ว่าหานเซินเป็นคริสตัลไลเซอร์หรือเปล่า เพราะคริสตัลไลเซอร์นั้นดูออกได้ง่าย และในตอนที่ขงเฟยจุดดวงไฟในตะเกียงของจีโน่ฮอหลายคนก็ได้เห็นหานเซินติดตามขงเฟยไป และทุกคนก็รู้ในทันทีว่าเขาเป็นคริสตัลไลเซอร์ เมื่อก่อนนั้นหานเซินมีระดับต่ำมากๆ ด้วยเหตุนั้นยอดฝีมือระดับเทพเจ้าจึงมองทะลุผ่านยีนของเขาได้โดยอย่างง่ายดาย มันไม่มีทางที่หานเซินจะปกปิดอัตลักษณ์ของยีนได้ ด้วยเหตุนั้นปี้ซีและเอ็กควิซิฟจึงเชื่อว่าหานเซินต้องบังเอิญไปเจอกับความลับบางอย่างที่ช่วยให้เผ่าพันธุ์ของเขากลายเป็นอะไรที่เกือบจะดีเท่ากับเผ่าพันธุ์เวลี่ไฮ แต่พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับความจริงที่หานเซินมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก พรสวรรค์ระดับ9เปลือกถึงจะหายาก แต่มันก็ยังคงมีอยู่ เผ่าพันธุ์ Extreme King และเผ่าพันธุ์นภา บางคนก็สามารถแสดงผลลัพธ์พรสวรรค์ระดับ9เปลือกออกมาได้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าพันธุ์ Extreme King พวกเขามีร่างกายแห่งราชันที่ช่วยให้พรสวรรค์ของพวกเขาไปถึงระดับ9เปลือก ดังนั้นการที่มีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก จึงไม่ได้ทำให้ปี้ซี่และ Exquisite สนใจมากนัก ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับสติปัญญาของบุคคล ตัวใหม่ที่ปี้ซี่เลือกเอาไว้คืออีซานซิน ส่วน Exquisite นั้นก็เลือกไผ่เดียวดาย พวกเขาพอใจกับตัวใหม่ของตัวเอง ดังนั้นถึงแม้หานเซินจะมีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก แต่พวกเขาก็ยังเชื่อว่าตัวใหม่ที่เลือกนั้นดีกว่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนั้นทำให้ทั้งปี้ซี่และ Exquisite ต่างก็ตกใจ ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้ฝึก Very Forget Love แต่อารมณ์ความรู้สึกของพวกเขาก็ยังคงเย็นชากว่าคนปกติทั่วไป แต่ตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไป ขณะที่พวกเขามองไปที่ God Spirit Touch God Spirit Touch ที่ลอกเปลือกชั้นที่ 9 ไปนั้นกำลังเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อลอกเปลือกอีกชั้น นั่นเป็นไปได้ยังไง ปี้ซี่และ Exquisite ตกตะลึง แม้แต่ในหมู่ Very High ก็มีน้อยคนนักที่จะมีพรสวรรค์ระดับ 10 เปลือก ศิษย์ของปราสาทนภารู้สึกปลาบปลื้ม หวินซูอี้ยิ้มและพูดออกมา หานเซินแตกต่างไปจากคนอื่นจริงๆ เขามีพรสวรรค์ระดับ 10 เปลือก ไม่แปลกใจเลยที่หานเซินประสบความสำเร็จมากมาย เขามีพรสวรรค์จริงๆ หวินซูสางพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ศิษย์ของปราสาทนภาคนอื่นไม่ได้มีมารยาทเหมือนอย่างพี่น้องหวิน พวกเขาทุกคนหัวเราะออกมา ข้าก็คิดว่าพรสวรรค์ระดับ9เปลือกนั้นพิเศษแล้วนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แบบนั้น อาจารย์หานนะแค่ทำการทดสอบโดยไม่ต้องเตรียมตัวอะไร และผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือพรสวรรค์ระดับ10เปลือก ไหนไหนไหนเขาบอกว่ายีนของคริสตัลไลเซอร์มีข้อบกพร่องล่ะ และพรสวรรค์ก็แย่ พรสวรรค์ระดับ10เปลือกมันแย่สำหรับพวกเขาอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าไม่เข้าใจ ใครก็ตามที่เกิดก่อนก็จะตัวใหญ่กว่า และนั่นก็หมายความว่า9เปลือกนั้นใหญ่กว่า10 <laughs> เจ้าพูดถูกแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขามั่นใจนัก ขณะที่ศิษย์ของปราสาทนภายังคงเย้ยหยันต่อไปก็อดสปิริทัสก็เคลื่อนไปข้างหน้าและทิ้งเปลือกที่เล็กเหมือนกับเหรียญเอาไว้เบื้องหลัง พรสวรรค์ระดับ10เปลือก เขามีพรสวรรค์ระดับ10เปลือกจริงๆ เอ็กควิซิฟและปี้ซี่มองไปที่หานเซินอย่างตกตะลึง มันไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะหาตัวใหม่ที่มีพรสวรรค์ระดับ9เปลือก แต่ตัวใหม่ระดับ10เปลือกนั้นเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ ถ้ามันไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไร และเขาได้รับทรัพยากรอย่างเพียงพอ คนที่มีพรสวรรค์ระดับ10เปลือก ก็มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นระดับเทพเจ้าขั้นทรูก็อด หลังจากที่ก็อดสปิริตทัสลอกเปลือกชิ้นที่10มันก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อ ครับก็จบไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนช่วงเย็นอีกทีนะครับผมขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ก็จบแล้วครับสวัสดีครับ